เมนูทอดไข่ครับพี่น้อง อาหารง่ายๆ อาหารแซ่บๆ ครับพี่น้อง บางทีก็ไม่ง่ายนะครับ อาหารนี้ ทอดไข่ บางคนทอดไม่เป็นแผ่นก็มีครับผม บางคนทอดเป็นแผ่นสวยๆ คิดว่าง่ายก็ง่าย คิดว่ายากก็ยากเหมือนเดิมครับ ทอดไข่ ขนาดต้มไข่ยังแตกนะครับ นี่ครับ เมนูทอดไข่ รอไข่สุกก่อนนะครับผม เราจะทำการพลิกนะครับ สูตรประจำนะครับ ทอดไข่นี่ทำกินเกือบทุกวันนะครับผม เป็นเมนูยอดฮิตในบ้านเลยนะครับผม ที่ทอดแบบสูตรใหม่นะครับผม สูตรของเชฟ ยอดหอมๆ เลยครับผม ทอดไข่ สูตรโรยพริกไทยหอมๆ ครับ เชฟชอบพริกไทยครับ เลยใส่พริกไทยครับผม โอ้ สุดยอด หอมมากครับ นี่ครับ สุดยอด สวยๆ ครับผม